โอ้นี่ฉันเจอยืดผมอีกแล้วจ้า ส่วนมากเนี่ยฉันน่าจะเจอลูกค้ายืดผมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะคะ เจอกันปีละครั้งหรือ2ครั้งประมาณนี้ ดิฉันก็ลืมถ่ายคลิปก่อนที่จะแบ่งผมนะจ๊ะ นี่คือแบ่งผมแล้ว โอ๊ยฉันก็ไม่อยาก โอ๊ยแกะหมดอะไรอย่างงี้ก็แกะมาพอประมาณนะคะ ผมยาวมาประมาณ2นิ้วกว่าๆนะจ๊ะ ปลายผมมีแห้งบ้างเล็กน้อย ส่วนผมหน้าม้ากับผมด้านข้างจะค่อนข้างที่จะแห้ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาโคนยาวมาลูกค้าจะต้องหนีบผมเอง คราวนี้ก็จะโดนความร้อน เพราะอะไร พอลูกค้าไม่ใส่อาหารผมก่อน ไม่ใส่สเปรย์ตัวกันความร้อน คราวนี้หนีบไปผมก็จะเสีย ผมก็จะแห้ง แล้วคือเวลาลูกค้าหนีบเองเนี่ย คือจะย้ำไง จะย้ำให้มันตรง จะย้ำให้มันอยู่ทรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบมาสระไดร์ร้านค้าเงี้ย เขาก็จะไม่ได้หนีบย้ำใช่ไหม มันก็จะไม่เสียใส่อาหารผมใส่ตัวบำรุงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเซฟกว่านะคะ อันนี้นะคะ จบงานแล้วแค่เป่าผมแห้งเท่านั้น ไม่มีการไดร์ซ้ำนะคะ ผมลูกค้าบอกเลยว่าเป็นคนที่ผมสุขภาพดี เพราะว่าเป็นผมดำธรรมชาติ ผมเอาไว้ยืดอย่างเดียวไม่เคยทำสีนะคะ ผมจะออกมาดีไม่ดีนะคะ อยู่ที่สภาพเส้นผมของลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าผมสุขภาพดียืดยังไงก็คือออกมาสวย แต่ถ้าผมเสียผมแห้งผมช็อต ผมเยินนะคะ ยืดออกมาก็คือต้องทำใจว่ามันจะไม่ได้สวย 100% นะคะ และที่สำคัญนะ ผมยิ่งเสียคุณจะต้องยิ่งจ่ายแพงกว่าผมสุขภาพดี เพราะว่าผมเสียเนี่ยมันจะต้องจ่ายตัวบำรุงที่เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันต้องอัดบำรุงเยอะขึ้นเพื่อให้ผมมันรอดกับการโดนเคมีน้ำยายืดนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ยืดไม่ได้ก็ต้องทำเคราตินสดนะจ๊ะ คำว่าเคราตินสดนะคะ เป็นการบำรุงเหมาะกับผมที่ไม่สามารถยืดผมได้เลยนะคะ ก็แนะนำว่าไปทำเคราตินสดนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะจ๊ะ